คุณกำลังรับฟังนิยายเสียงสุดลึกลับ และน่าตื่นเต้น เมื่อมิลินและดาวต้องเผชิญกับเสียงปริศนาที่ชาวบ้านหายไปอย่างลึกลับ เสียงนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ แล้วไปฟังเรื่องราวเต็มๆกันได้เลยค่ะ หลังจากที่มิลินช่วยพี่แพรเสียงฝีเท้าของพานุและกรก็ดังสะท้อนกับพื้นไม้เก่า ขณะที่แพรถูกโอบพยุงออกจากกระท่อมลับริมคลอง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและอิดโรย มิลินเดินนำหน้าอย่างระมัดระวัง โดยมีเสียงกระซิบจากวิญญาณหญิงสาวอยู่ข้างกาย แผ่วเบาดังลมหายใจ ทางซ้าย หลีกผีเฝ้าคลอง อย่าให้มันเห็น รีบไป พานุกัดฟันเอ่ย แม้จะรู้ดีว่าตอนนี้พวกเขากำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่ไม่มีใครมองเห็นชัดเจนเท่ากับมิลิน ท่ามกลางความมืดมีเสียงเรือพยายามแหวกน้ำมาแต่ไกล เสียงนั้นแหบพร่าไม่เหมือนเรือธรรมดา ก่อนหยุดฝีเท้ามองไปยังคลองที่ปรากฏเรือลำหนึ่งลอยอยู่กลางลำคลองโดยไม่มีคนบังคับ พี่โตที่เดินตามมาทางหลังกลืนน้ำลายเหนียวลงคอ นั่นมันเรือผีใช่ไหม มิลินพยักหน้าเบาๆ ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ผีธรรมดา มันคือผีที่ถูกเลี้ยงไว้โดยมนุษย์ ทันทีที่กลุ่มของมิลินหลุดพ้นจากป่าหลังคลอง เสียงบางอย่างเรียกพวกเขาให้หยุด ไม่ใช่เสียงผีแต่เป็นเสียงของสมคิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ทุกคนไว้ใจ หนีไม่ได้หรอก พวกเธอรู้แล้วนี่ สมคิดยืนอยู่หน้าศาลาร้างริมคลอง สีหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความเครียด พี่แพรเบิกตากว้าง เป็นนาย นายพาฉันมาขังไว้ใช่ไหม สมคิดถอนหายใจ เฮ้ย ขอโทษนะคุณแพร คุณดันไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้ เงินกองทุนนั่นน่ะ มันมากเกินกว่าจะปล่อยให้ใครขุดคุ้ย สมคิดเล่าว่า พี่แพรลงพื้นที่ทำข่าวเรื่องโครงการพัฒนาหมู่บ้าน และพบความผิดปกติเรื่องการเบิกงบหลายแสนที่ไม่มีหลักฐานใช้งานจริง เธอพยายามเปิดโปงเรียบเรียงข้อมูล เตรียมจะส่งออก แต่ถูกจับได้เสียก่อน เพื่อไม่ให้ข่าวถูกเผยแพร่ คนบางกลุ่มวางแผนใช้หมอผีประจำหมู่บ้านทำพิธีเลี้ยงวิญญาณร้ายให้สร้างข่าวลือเรื่องเรือผี วิญญาณล่องคลอง และคนหายเพื่อปิดปากคนในและข่มขู่คนนอก สมคิดพูดเสียงเย็น แต่เธอเกือบจะเป็นคนแรกที่พูดทันก่อนจะหายไป ทุกคนต่างเงียบงัน พี่โตกำหมัดแน่น ก่อนกัดฟัน ภานุหันมามองมิลินที่เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่าง วิญญาณหญิงสาวข้างกายกระซิบ มีอีกคนที่รู้หลักฐาน อยู่ในเรือลำนั้น มิลินตัดสินใจทันที ต้องไปที่เรือค่ะ เรือที่ล่องอยู่โดยไม่มีคนขับ มันไม่ใช่ของผี มันคือที่ซ่อนของหลักฐาน ภานุกร พี่โต และแพรรีบพายเรือไล่ตามเรือ ลึกลับ โดยมีมิลินนั่งเงียบๆ ฟังเสียงจากอีกโลก เรือผีแล่นเข้าสู่ท้องน้ำลึกในคลองแคบ คล้ายถูกควบคุมจากบางสิ่ง เมื่อพวกเขาขึ้นเรือได้ ก็พบกับหีบเหล็กเก่าๆ ในนั้นมีเอกสารกองโต หลักฐานการเบิกงบปลอม สัญญาปลอม และสำเนาเอกสารราชการ นี่แหละ ข้อมูลทั้งหมด พี่แพรน้ำตาซึม เมื่อพวกเขานำหลักฐานกลับฝั่ง ดวงไฟนวลๆปรากฏเป็นรูปร่างหญิงสาวและชายหนุ่ม สวยงามลอยมาใกล้มิลินและพี่แพร หญิงสาวผมยาวในชุดชาวบ้านโบราณ ที่สาบสูญในอดีต ต้องคอยเฝ้าหมู่บ้านนี้เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์และความยุติธรรม ชายหนุ่มวิญญาณในชุดพื้นบ้านบอกต่อว่า ไหนๆ พวกเราก็สำเร็จกันแล้ว เราจะพาย้อนไปงานวัดในช่วงเวลาของพวกเรา เพื่อเป็นการตอบแทนที่หนูช่วยเปิดเผยความจริง มิลินและทุกคนย้อนกลับไปอดีตที่วิญญาณพาไป เมื่อพวกเขามาถึงในยุคอดีต หญิงชายคนแก่จูงลูกหลานไปงานวัด ริมคลองของหมู่บ้าน เสียงระฆังดังเป็นจังหวะ เพลงพื้นบ้านเริ่มบรรเลง มิลินได้เห็นการรำโนราที่กำลังแสดงตำนานความรักและการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตน หญิงสาวรำโนราแต่งชุดสวยงาม ลายรำอย่างงดงาม พร้อมเล่าเรื่องราวโนรา คือศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวใต้ที่เล่าถึงหญิงสาวผู้รักและเสียสละเพื่อคนรักและชุมชน แม้จะเจ็บปวดหรือถูกกดขี่ ก็ยังยืนหยัดในความดีและความจริง ทุกคนดูด้วยความประทับใจ มิลินรู้สึกเหมือนได้พลังใจใหม่ และแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าในการรำโนรา ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง และมีการแยกย้าย วิญญาณหญิงชายกล่าวด้วยเสียงอบอุ่น ขอให้ความยุติธรรม และความรักอยู่คู่หมู่บ้านนี้ตลอดไป และเราจะเฝ้าดูแลที่มีหัวใจกล้าหาญเช่นเธอ ภานุจับมือมิลินแน่น เราจะสู้ไปด้วยกันนะ มิลินยิ้ม ค่ะพี่นุ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะผ่านไปได้ ไม่ยอมแพ้ค่ะ เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะจากงานวัดค่อยๆจางไปในค่ำคืนนั้น เหลือไว้เพียงความสงบและความหวังที่สดใส เช้าของวันใหม่ในหมู่บ้าน ยายจันและทุกคนเริ่มเตรียมตัวเก็บสัมภาระเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพ มิลิน ดาว แพร ภานุ และกรช่วยกันจัดกระเป๋าเตรียมขึ้นรถกลับบ้าน ยายจันและลุงบุญยืนอยู่ริมคลองปากพนัง บรรยากาศในหมู่บ้านอบอุ่น และมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ยายจันเอ่ยกับทุกคนว่า เดินทางปลอดภัยนะลูก ยายจันกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดูแลตัวเองดีๆ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวหายายบ่อยๆนะ ลุงบุญหัวเราะเบาๆ <laughs> ปีหน้ามาใหม่นะมิลิน มะพร้าวจะไม่หลุดมืออีกแล้วนะ เดี๋ยวลุงอ่ะจะส่งไปให้ถึงกรุงเทพเลย โต นายตำรวจเพื่อนรุ่นพี่ของกรภานุ มายืนส่งทุกคนด้วยท่าทางที่จริงจังและเป็นมิตร ไม่ต้องกังวลนะ พี่จะดูแลหมู่บ้านนี้ให้ปลอดภัย ถ้ามีโอกาสขอให้ทุกคนมาเยี่ยมกันอีกนะครับ เรือของชาวบ้านแล่นอยู่ในคลองปากพนัง เสียงน้ำกระทบเรือผสมกับเสียงธรรมชาติ ยามเช้า ยายจันและลุงบุญยังคงใช้ชีวิตแบบสงบในหมู่บ้าน มิลินและทุกคนเดินทางกลับสู่กรุงเทพด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ และความผูกพันที่ไม่มีวันลืมเลือน จบไปแล้วนะคะ กับภาค 8 มิลินตัวป่วนนะคะ เรื่องราวของมิลินเหลืออีกแค่ภาคเดียวค่ะ จะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ค่ะ แล้วพบกันใหม่